Okay, good morning. So we're done with KG2A and now we are here in KG2B. So teachers, what are you waiting for? Are you ready?
I am ready.
Yes.
I am happy. I am ready to go.
Are you excited?
Yay!
Woo! Let's go, KG2B.
ค่ะ โอ้เด็กๆ เป็นยังไงบ้าง พร้อมหรือยังคะ โอ้ดูข้างหลังน่าสนใจมากเลยนะคะ beautiful มากเลย beautiful ไหม teacher?
Yeah,
ว้าว beautiful มาก Teacher, are you ready?
Yes, I am ready.
ถ้าพร้อมทั้งคุณครูแล้วก็พร้อมทั้งนักเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ยกหน้าที่present ตรงนี้ให้กับเด็กๆเลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องภูฟิงค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพาวค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนุ้งนิ้งค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องกันครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องอาเล่ครับ วันนี้พวกเราจะมาเสนอ Project Approach เรื่องอะไรครับเพื่อน ขอรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ที่พวกเราได้ไปสำรวจบริเวณรอบๆโรงเรียน และมีหัวข้อที่น่าสนใจนำมาเลือกในดังนี้ค่ะ มีส้ม มีดอกไม้ มีกล้วย พวกเราเลือกเรียนเรื่องดอกไม้ค่ะ ต่อไปเรามาฟังภาษาการเรียนเกี่ยวกับดอกไม้ค่ะ น้องพาวหนูเคยกินดอกไม้สีเหลืองค่ะ น้องฟ้าใสหนูเคยเห็นดอกกุหลาบสีแดงค่ะ น้องฟุ้งฟิ้งหนูเห็นคุณพ่อปลูกดอกไม้ค่ะ น้องรู้ไหมหนูเคยเห็นดอกไม้สีชมพูค่ะ คำถามที่พวกเราสงสัยมีดังนี้ค่ะ ดอกไม้กินได้ไหมคะ น้องพิมพ์ดอกไม้กินได้ไหมคะ น้องกะเพราดอกไม้ทำอะไรได้บ้างคะ น้องกันดอกไม้มีกี่สีคะ น้องอาเธอร์ดอกไม้ปลูกง่ายไหมคะ คำถามที่พวกเราสงสัยก็ได้หาคำตอบดังนี้ค่ะ ดอกไม้กินได้ไหมคะเพื่อนเพื่อน กินได้ค่ะ ดอกไม้ทำอะไรได้บ้างคะเพื่อนเพื่อน ทำได้ ได้ค่ะ ดอกไม้มีกี่สีคะเพื่อนเพื่อน มีหลายสีค่ะ เช่นสีชมพู สีแดง สีเหลืองค่ะ ดอกไม้ปลูกง่ายไหมคะเพื่อนเพื่อน ปลูกง่ายค่ะ แล้วพวกเราปลูกดอกอะไรคะ ปลูกดอกคุณนายตื่นสายค่ะ
ดูดอกไม้กันเลยครับ 1ดอกไม้หาได้ครับ 2ดอกไม้มีงานศิลปะได้ครับ 3ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมช่วยให้ผ่อนคลายครับ 4ดอกไม้ใช้ประดับตกแต่งซึ่งมีงานแต่งงานในวันเกิดครับ
มาฟังโครงสร้างของดอกกันเลยครับ การรองดอก กลีบเลี้ยง กลีบดอก ก้านเกสรเพศเมีย เกสรเพศผู้ ยอดเกสรเพศเมีย
ค่ะและต่อไปนะคะก็จะมีการแสดงนะคะหลังจาก present ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะน่ารักมากๆนะคะทั้งมีความมั่นใจนะคะเก่งสมวัยจริงๆแต่พูดตรงๆก็คือเกินวัยเขาแล้วนะคะเนี่ยตอนนี้นะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมการแสดงของเด็กๆได้เลยค่ะ
KG2B, are you ready?
การนำเสนอ Project Approach เรื่องบอกดอกไม้แสนสวย Beautiful Flower ได้จบสิ้นลงแล้วครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไง teacher เป็นยังไงบ้างคะ อยู่โอเคไหม
Yes, very okay.
อ๋อ
I like.
ตบมือให้ตัวเองอีกหนึ่งรอบ โอ้โห teacher happy มากเลยนะคะยืนเต้นด้วยนะคะ โอ้เด็กๆเยี่ยมมากอ่ะทีนี้เด็กๆคะ
So, KG2B, what is this? Beautiful, beautiful flower. Very good.
โอ้เก่งมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะขอถามคุณครูประจำชั้นนะคะ ที่ดูแลเด็กๆ แล้วก็ฝึกซ้อมเด็กได้เก่งขนาดนี้นะคะ ก็คำถามง่ายๆเลยค่ะ ครูปามเนี่ยคิดยังไงกับการที่เด็กๆเนี่ยพอเขาได้อยากเรียนรู้ด้วยตัวเอง พอเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะเกิดผลอะไรบ้าง
อ๋อ มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณนุก
ค่ะ
เริ่มแรกเลยก็คือเขาไปเดินสำรวจเขาเลือกหัวข้อเอง
โอ
เขาเลือก้ที่จะเรียนรู้เพราะว่าโรงเรียนเรามีธรรมชาติที่สวยงาม
เยอะใช่ไหมคะ
มีดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ มีหลายสีเลย เด็กๆเขาก็เลยสนใจไปจับไปหยิบไปสัมผัสไปดมเขาก็เลยอยากเรียนรู้ว่าเราเลือกเรียนเรื่องนี้กันดีกว่าไหมครูปาล์มครูปาล์มก็เลยเริ่มที่จะพาเด็กๆทำค่ะคุณนก
สุดท้ายแล้วก็คือหาคำตอบได้ทุกข้อเลย
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหเก่งมากๆเก่งทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนเลยนะคะมีผลงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณนก
เด็กๆมีผลงานอยู่ตรงไหนเนาะผลงานอยู่ตรงไหนเอ่ยในผลงานเด็กทำตรงไหนเดี๋ยว teacher รีเชลโอเคอยู่ ที่อธิบาย
Yeah, we know. What is this?
อ๋อผลงานโอ้เอามาทำยังไงคะเนี่ยเอาดอกไม้มาทำอะไรคะเอามาติดเหรอโอ้โหไอเด็กหยิบผลงานออกมามีแค่ไหนโอ้ยังไม่หมดนะยังไม่หมดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเด็กๆคะอันนี้เป็นผลงานจากการทำอะไรคะอ๋อปั้นดินน้ำมันนะคะอ๋อ teacher ค่ะ teacher อ๋อ
Wow. What color is this flower?
Teacher.
Oh, is it beautiful?
อ๋อเชิญเชิญ
Okay.